ซึ่งล่าสุดครม.เขามีการอนุมัติงบกลางปี หกห้า รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท
อา ครับ
นะครับเป็นเงินสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีรายละ
ครับ
สามพัน บาทนะครับโดยเป็นการที่ค้างจ่ายในงบประมาณปี หกห้า ตั้งแต่เดือนตุลาหกสี่
ครับ
ไปจนถึงพฤษภาคม หกห้า
ครับ
นะครับคุณสมบัติสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์เงินค่าจัดการศพตามประเพณีรายละ สามพัน บาทก็คือ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
อาครับ
แล้วก็เป็นสัญชาติไทยด้วยนะครับ
ครับ
สอง ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้สูงอายุมีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ
อืมครับ
ต้องให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอ หรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน หรือว่านายกเทศมนตรี หรือว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
หรือว่าจะเป็นนายกเมืองพัทยานะครับ
อา
หรือเป็นประธานชุมชนอีกนะ
ประธานชุมชนครับ
เป็นผู้ออกหนังสือรับรอง
อาครับ
ตามแบบที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุเขาได้กำหนดเอาไว้
ครับ
อ่านะครับข้อ สาม ก็คือผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง
ครับ
หรือว่าสถานใดๆของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน
อาครับ
ซึ่งจัดการศพตามประเพณี โดยมูลนิธิ โดยสมาคม โดยวัด หรือมัสยิดหรือโบสถ์นั่นเองนะครับ
มัสยิดโบสถ์ อะฮะ ครับ
ทีนี้มาดูขั้นตอนในการยื่นคำขอรับเงิน
อาครับ
ค่าจัดการศพผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวเมื่อสักครู่ที่บอกไป
ครับ
นะครับ สามารถยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาที่เสียชีวิต หากเป็นพื้นที่กทมก็ให้ไปยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือว่าไปยื่นได้ที่ว่าการอำเภอ
ครับ
หรือว่าสำนักงานเทศบาล หรือว่าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้
อ๋อ
หรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาก็ได้
ครับ
โดยจะต้องยื่นคำขอภายใน หก เดือนนะครับ นับแต่วันที่ออกใบมรณบัตรพร้อมเอกสารประกอบการยื่นคำขอเงินค่าจัดการศพ
อืม
ดังต่อไปนี้นะครับ
ครับ
หนึ่ง ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุนะครับ สอง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ สาม บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นๆที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและก็เลขบัตรประจำตัวของผู้ยื่นคำขอ
ครับ
นะครับถ้ากรณีการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือโบสถ์เนี่ยก็ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียนหรือว่าอนุญาตให้สร้างจัดตั้งหรือดำเนินงานของมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือโบสถ์มาด้วย
ครับ ครับ
นะครับ สี่ ก็คือสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ยื่นคำขอ
อา
นะครับ ห้า แบบแจ้งข้อมูลการรับเงินโอนผ่านระบบกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์นะครับ
อาครับ
หก แบบคำขอรับเงินสงเคราะห์และรับรองผู้รับผิดชอบในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีนะครับผมก็ต้องแนบมาด้วยนะครับอ่ะนี่คือในส่วนของการจ่ายค่าทำศพผู้สูงอายุนะ
อา ครับ โอเคครับ
อืม
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก.